เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงที่3ของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะเราจะไปตามกันที่การตรวจสอบรัฐบาลนะคะของทางพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยค่ะที่ถือว่าเนี่ยนะคะมีความเข้มข้นมากขึ้นทุกขณะโดยเฉพาะกับความพร้อมนะคะก่อนการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ค่ะโดยนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะคะสสสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจพร้อมด้วยนายวิทยาบุรณศิริสสพระนครศรีอยุธยาในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านนายสุพลฟองงามเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและสมาชิกจำนวนหนึ่งนะคะได้เข้ายื่นญัตติถอดถอนนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพร้อมกับรัฐมนตรีอีก8รายประกอบไปด้วยนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีนายกรจติกาวนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายชวรัตน์ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายโสพลซาลัมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนางพรทิวานาคาไสยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายสุประชัยโพสุรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะต่อนายประสบสุขบุญเดชประธานวุฒิสภาโดยนายมิ่งขวัญกล่าวค่ะว่าการยื่นถอดถอนคณะรัฐมนตรีนั้นเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 271 เพื่อให้ประธานวุฒิสภายื่นไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตามมาตรา 274 กันต่อไปนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะทางพรรคเพื่อไทยก็จะมีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีก 9 คนนะคะซึ่งเพิ่มนายกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเข้ามานะคะจากการยื่นถอดถอนต่อปปช.ซึ่งในเบื้องต้นได้มีการกำหนดวันอภิปรายเอาไว้ทั้งสิ้น 4 วันโดยทางพรรคยืนยันว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยนั้นจะร่วมอภิปรายด้วยอย่างแน่นอนและสำหรับประเด็นนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาสาระในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วย3เรื่องใหญ่ๆค่ะคือ 1. การสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดง 2. การทุจริตและประพฤติมิชอบต่อหน้าที่และ 3. ความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความล้มเหลวในเรื่องเศรษฐกิจปากท้องประชาชนค่ะ นายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะก็ได้สัมภาษณ์ถึงกรณีฝ่ายค้านที่มีการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าอาจจะมีการขอเวลาถึง4วันนะคะเรื่องนี้นายกกล่าวว่าต้องดูตามความเป็นจริงค่ะในขณะที่ยืนยันว่ารัฐบาลนั้นมีความพร้อมเพราะว่ามีการเตรียมตัวมาโดยตลอดและก็เชื่อว่ารัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายนั้นจะสามารถชี้แจงให้สังคมเข้าใจถึงการทำงานได้
ก็เดี๋ยวดูตามสภาพความเป็นจริง นะครับเพราะว่ายังไม่เห็นญัตติวันนี้คงต้องไปยื่นถอดถอนก่อนครับ
ค่ะ
วันนี้คงต้องไปยื่นถอดถอนก่อน
ถ้ายื่นช่วงนี้นี่เวลาความพร้อมในการที่เราจะชี้แจง
ก็คงทำได้เร็วฮะคงทำได้เร็วครับ
ในส่วนการ
จะเอากันปลายอาทิตย์นี้เลยก็ได้
พร้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
เบื้องต้นพรรคเพื่อไทยจะขอระยะเวลา อภิปราย4วันนี้เหมาะสมไหมครับ
อยู่ที่จำนวนผู้อภิปรายแล้วก็จำนวนผู้ที่ถูกอภิปรายนะครับมันก็คงมี กรณีในอดีตซึ่งสามารถที่จะมาเทียบเคียงกันได้ครับ
ที่ท่านนายกบอกว่าปลายอาทิตย์นี้ก็สามารถอภิปรายได้แสดงว่าถ้าเขายื่นภายในอาทิตย์นี้ท่านนายกสามารถให้เขาบรรจุ
ก็เดี๋ยวต้องคุยกับท่านประธานนะครับทางครม.กับท่านประธานแต่ว่าที่เคยหารือกันไว้ล่วงหน้ากับทางครม.ก็บอกว่าสามารถที่จะทำได้เร็วครับ
ความพร้อมของรัฐมนตรีแต่ละคนที่จะชี้แจง
ต้องพร้อมครับต้องพร้อมเพราะว่าทำงานอยู่ต้องรู้ตัวเองทำอะไรนะฮะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้มีการพูดถึงกรณีที่มีคนคอยติดตามขับไล่ในขณะที่ลงพื้นที่นะคะว่ากำลังตรวจสอบว่าถ้าเป็นเจตนาในการขัดขวางการทำงานและการหาเสียงโดยเฉพาะถ้าหากว่าโยงได้นะคะว่าใครอยู่เบื้องหลังนั้นก็จะต้องมีการดำเนินการเพราะเท่ากับว่าไม่เคารพต่อหลักประชาธิปไตยส่วนนะคะคิดว่ามีคนชักใยอยู่เบื้องหลังหรือไม่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ก็เป็นเรื่องของก็กำลังจะให้ตรวจสอบอยู่
ต่อต้าน
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างบางเรื่องเนี่ยก็เป็น คือถ้ามันเป็นเรื่องของการ เจตนา นะครับเพียงเพื่อที่จะขัดขวาง การทำงานหรือขัดขวางการหาเสียงและถ้าหากว่ามันโยงไปถึงใครอยู่เบื้องหลังอันนี้ก็ต้องดำเนินการนะครับเพราะ
บรรยากาศ
ว่าเท่ากับว่าไม่เคารพในหลักการประชาธิปไตย
หมายถึงท่านนายกคิดว่าอาจจะมีคนชักใยและจัดฉากอยู่เบื้องหลังเพื่อให้เกิดภาพแบบนี้
เมื่อผมว่าต้องตรวจสอบกันนะครับเพราะ ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ากกต.ก็ต้องเข้ามาดูด้วยนะครับถ้าหากว่าเป็นการดำเนินการของพรรคการเมืองและถูกขัดขวางจากพรรคการเมืองอื่นเนี่ยมันก็ผิดนะครับ
นี่ถ้ามันยังมี
แล้วบรรยากาศอย่างนี้มันจะเหมาะสำหรับการที่จะเลือกตั้งหรือยังถ้ามันเป็นอย่างนี้
ก็ที่ผ่านมา 2-3 วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะครับไม่ได้มีอะไรรุนแรง
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ทางด้านการเมืองนะคะที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการการทำงานของรัฐสภากันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เพื่อเป็นการพิสูจน์ละค่ะในศักยภาพของทั้งจากทางด้านของฝ่ายค้านเองแล้วก็รัฐบาลแหละค่ะว่าศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะคะฝ่ายไหนจะสามารถเอาชนะใจประชาชนได้นะคะทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าได้มีการวิเคราะห์กันออกมาจากบรรดากูรูทางด้านการเมืองหลายคนเลยทีเดียวค่ะว่าศึกการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ก็คงจะไม่ต่างไปจากนะคะการโชว์ผลงานหรือว่าเป็นการหาเสียงผ่านหน้าจอโทรทัศน์นะคะก็คงต้องรอติดตามกันละค่ะนะคะเพราะว่ามีการคาดการณ์กันเอาไว้ว่าคงจะอีกไม่ช้าไม่นานน่าจะมีบรรยากาศนะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจให้พวกเราได้เห็นกันค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก